กำเนิดมนุษย์จากวิวัฒนาการสู่สังคมแห่งปัญญาและวัฒนธรรม บรรพบุรุษมนุษย์ก้าวแรกจากป่ามาสู่ทุ่งหญ้า การกำเนิดของมนุษย์มีจุดเริ่มต้นเมื่อประมาณ 6-7 ล้านปีก่อน ในแอฟริกาบรรพบุรุษมนุษย์กลุ่มแรกวิวัฒนาการมาจากกลุ่มวานรที่ต้องปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอด ในสภาพแวดล้อมทุ่งหญ้าและป่าโปร่งพวกเขาเริ่มต้นด้วยการยืนและเดินสองขาเพื่อมองหาอาหารและหลีกเลี่ยงอันตราย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสู่มนุษย์ปัจจุบัน โฮโม อีเรคตัส จุดเปลี่ยนสำคัญของการเดินสองขาและการใช้เครื่องมือ ประมาณ 2 ล้านปีก่อนโฮโม อีเรคตัสได้ปรากฏตัวขึ้น และกลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์แรกที่เดินสองขาอย่างเต็มที่พวกเขามีทักษะการใช้เครื่องมือ ซึ่งช่วยให้สามารถขยายอาณาเขต และเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาเหล่านี้เป็นก้าวสำคัญที่นำมนุษย์สู่การเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ โฮโมเซเปียน การสร้างสังคมและวัฒนธรรม เมื่อประมาณ 200,000 ปีก่อนโฮโมเซเปียน หรือมนุษย์ปัจจุบัน ได้วิวัฒนาการขึ้นอย่างก้าวกระโดดพวกเขาสามารถสื่อสารผ่านภาษา และสร้างศิลปะอีก ทั้งยังพัฒนาเป็นสังคม ที่มีระบบชุมชน และความเชื่อที่เชื่อมโยงกันสร้างวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และเจริญรุ่งเรืองในหลายแง่มุม การขยายตัวของมนุษย์ไปทั่วโลก จากแอฟริกามนุษย์ได้เริ่มเคลื่อนย้ายไปยังทวีปต่างๆทั่วโลก โดยการตั้งถิ่นฐาน ในแต่ละพื้นที่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนหลากหลายวัฒนธรรมภาษาและประเพณี ซึ่งยังคงเห็นได้ในปัจจุบัน ทำให้เกิดความหลากหลาย และความงดงามของสังคมมนุษย์ในปัจจุบัน ความสำคัญของการกำเนิดมนุษย์ การพัฒนาสังคมและวัฒนธรรม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างสังคม และวัฒนธรรมอันหลากหลายทำให้สามารถสร้างประเพณีและความรู้ที่สืบทอดมา การสร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรม การวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเริ่มต้นตั้งแต่การใช้เครื่องมือของบรรพบุรุษมนุษย์นำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และสังคมในยุคปัจจุบัน การสำรวจและเข้าใจจักรวาล มนุษย์มีความอยากรู้อยากเห็นและความมุ่งมั่นที่จะเข้าใจโลก และจักรวาลทำให้เกิดการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ และการสำรวจที่นำเราไปสู่การเข้าใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น